iPad สองพันยี่สิบ จริงๆอยากเอามาวาดรูปดีอ่ะ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับช่องมาดูมะของเราวันนี้เราจะมา unbox iPad คือพอดีจริงๆอยากได้ iPad มานานแล้ว แล้วก็รอรอจนแบบว่าไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีใช่ปะคะ ทีนี้ช่วงนี้ก็เลยเห็นมันออกมาใหม่เนาะไอตัว iPad สองพันยี่สิบ ก็เลยลองไปซื้อดู ทีนี้ตอนเราซื้อเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดี ไม่อยากซื้อในออนไลน์ไง พอซื้อในออนไลน์เราก็แบบเออมันเหมือนกับเอ้ยรอของเมื่อไหร่จะมาอะไรวันนี้เราอยากได้ของเลยใช่ปะเราก็เลยไปแบบ Apple Store ที่ไอคอนสยาม ทีนี้ตอนช่วงเนี้ยค่ะ เขาจะมีแบบกฎนิดนึงเนาะว่าแบบคือหนึ่งบ้านที่มาซื้อของมาที่จะมาขอเข้าช็อปอ่ะเขาจะมาเขาจะให้เข้าแค่แบบคนเดียวต่อครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าคนจะไปช่วงนี้ก็คือแบบต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย ว่าต้องรอคิวนานอย่างเราไปรอขนาดเราไปถึงประมาณน่าจะสักสิบ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงประมาณเนี้ยค่ะ ก็รอรอไปสักสี่สิบห้านาทีกว่าจะได้เข้าอะเนาะอืมก็ก็ลองดูถ้าใครอยากไปซื้อช่วงนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆจริงๆไปซื้อที่ Apple Store มันก็ดีที่แบบว่าเออมันได้ของเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันคือจริงๆเราซื้อมามีนี่ iPad ตัวนี้ตัวนี้ที่เราซื้อมานะคะ มันจะเป็นตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วอ่า Wi-Fi สองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเรามีซื้ออะไรมาบ้างในเราก็มีคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Smart Folio นะคะ จริงๆอ่ะคือเล็กอ่าพอดีมันมีไอตัว Magic Keyboard มันมาใหม่ใช่ปะคือแต่ไปดูแล้วอ่ะคือมันลองไปลองถืออ่ะมันหนักมากหนักกว่าตัวนี้มาก ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้แทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเวลาแบบไอตัว Magic Keyboard อ่ะมันจะเวลาถ้าสมมติแบบคุณนอนเล่นบนที่นอนหรืออะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันสรีระมันไม่ค่อยสะดวกกับการแบบไปเล่นบนที่นอนมันเหมาะกับการแบบเอาไปใช้แบบทำงานจริงจังไปหน่อยอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบไม่เอาแล้วที่สำคัญคือมันหนักด้วยก็เลยแบบเอาตัวเก่ามาแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ปากกานะคะ Apple Pencil ตกลงเป็นปากกาหรือดินสอดินสอสิเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจริงๆเดี๋ยวเรามาดูจากกล่องเล็กก่อนแล้วกันเนาะว่าโอเคมีอะไรบ้างเนาะนี่ปากกาทาดาชิดูดูมาดูแกะแล้วนี่คือไม่ได้ซื้อของ Apple มานานมากนะคะสุดท้ายคือ iPhone หก นี่นะคะมันก็จะมีที่ให้เราดึงตรงนี้ทะเด อันนี้คือ Gen สองเนาะ Gen หนึ่งมันยังมีขายอยู่ไหม คือเราก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไร คู่มือเหรอคะ มันเป็นคัมภีร์ ก็นี่ ปากกาของเรา เค ก็ถือว่าโอเคนะ แบบดูแบบ เออ จับถนัดมือ จับถนัดมือดี ชึบ โอเค ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว มีเท่านี้ ก็คือจะมีคู่มือกับปากกามาให้นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวนี้ จะเป็น Smart Keyboard Folio นะคะ ก็คือที่บอกอย่างที่บอกไปบอกว่า Magic Keyboard มันแบบใหญ่ไปอะไรเงี้ย เราก็แบบ คือมันหนักอะด้วยความที่มันมีแบบ trackpad ใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าสามารถชาร์จได้จากตัวเคสเองเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยน่าจะทำให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่า ลองดูกัน ชึบนี่ แกะยังไง เปิดมา ชุม เปิดไม่ออกนะคะทุกคน โอเค ออกแล้ว ชึ้งคือของ Apple มันก็ดีนะ ตรงที่แบบเออมันแพ็คมา มันอะไรมา คือแบบเอ้ยมันดีอ่ะ มันดูแบบ ดูมีความเป็นห่วงในอุปกรณ์ของมัน <laughs> อะไรเงี้ย นี่นะคะ ก็จะมี ไม่มีอะไรตัวนี้ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด อันนี้ทุกคนก็คงเออเคยเห็นอยู่แล้ว ก็จะเป็น Smart Keyboard Folio ก็คือมันจะมีแม่เหล็กตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะสามารถแบบว่า อ่า เปลี่ยนระดับการมองได้ สอง สามระดับ ก็ถือว่าโอเค ไม่ต้องลอยได้เหมือน Magic Keyboard ก็ได้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วเราก็แบบไม่ต้องการ trackpad เพราะว่าแบบ คือ trackpad เหมือนกับว่าเข้าใจว่ามันเป็น trackpad ตัวเก่า ตัวเก่าที่แบบมันจะมีเสียงอะ มันจะมีเสียงกึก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 อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ เออ ไม่ชอบเนาะ ก็เลยมาใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค ถัดไป ถัดไปมาถึงแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่านี้คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วเนาะ สิบสองจุดเก้า นิ้วก็อันนี้คือซื้อมาแต่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวเนาะ เพราะว่ากำลังคือแค่คิดว่าเวลาถ้าเราออกไปข้างนอกอะ คือ คือเราส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ที่บ้านใช่ไหม แล้วแบบคือถ้าไปข้างนอกอะ คือเราก็แบบสามารถแบบแชร์ hotspot ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เออ เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมือถืออะ คือโปรแต่ละค่ายอะ คือแบบเยอะมากอะ เยอะมากจริงๆ แล้วคือไม่ ไม่เคยใช้หมดเลยอะ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวค่อยแชร์ hotspot เอาจากแบบมือถือก็ได้เนาะ ก็เลยแบบเอาเป็นตัว Wi-Fi มา แล้วก็เลือกตัวแค่ เอ่อ ความ ความจุอะ ก็คือแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวเราอาจจะมีแบบ เออ ใช้ iCloud ด้วยอะไรด้วย แล้วจริงๆ คือเรามี Mac อยู่แล้วไง เรามี Mac อยู่แล้ว เราก็แบบ เออ เราก็แบบ transfer ไปที่ Mac ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ โอเค มาดูกัน จริงๆ ที่ซื้อ iPad มา คือจริงๆ อยากเอามาวาดรูป แต่ซึ่งคือ วาดรูปไม่เป็น คือเหมือนกับว่า <laughs> ซื้ออุปกรณ์ก่อนเพื่อให้เราแบบว่า เอ้ย เออ อยาก อยากที่จะแบบเหมือนอะไร มี passion ในการ ใน passion ในการวาดรูปเนอะ เออ แต่แบบเราวาดรูปออกมาเนี่ย วงกลมยังไม่ มันยังไม่เป็นวงกลมเลยนะ คือแบบ เอาจริงคือเรียน เรียน เรียนศิลปะมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ คือไม่เคยได้คะแนนมากกว่า หกคะแนนเลยอ่ะ หกเต็มสิบอย่างเงี้ย เออ ได้เท่านั้นอ่ะ คือดีสุดแล้วอะไรเงี้ย คือวาดแบบ เออ ห่วยอ่ะ <laughs> บอกตรงๆว่าก็ห่วยอะไรอย่างเงี้ย เออ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เราซื้อสีเทา Space Gray Space Gray มานะคะ เป็นสีที่แบบ คือ คือมันสวยอะ สีเนี้ย แล้วก็คือ เหมือนกับมันไม่ค่อย เรียกว่าอะไร มันดูไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าสีแบบสีเทาแบบสีเงินอะ สีเงินมันดูแบบ เออ มันจับแล้วมันก็เป็นรอย แล้วมันก็แบบอะไรเงี้ย คือมันเห็นแล้วมันหงุดหงิดอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยอันนี้คือ เลอะน้อยกว่า แค่นั้นเอง แต่อันเนี้ย คือรุ่นเนี้ยเขาบอกว่ามันจะแบบ มันจะงอ มันจะหักอะไรเงี้ย ง่ายมากเนอะ จริงๆเราก็ซื้อ Apple Care Plus มาด้วย คือ ซื้อความเสี่ยงเนาะ เหมือน เหมือนประกันชีวิตอะ เออ ก็ซื้อมาแล้วแบบว่า ที่ได้ใช้ก็ ก็ ก็ดีอะ <laughs> แต่ก็ไม่อยากใช้อะไรอย่างเงี้ยเนอะ เออ ได้ใช้ก็ดีแต่ก็ไม่อยากใช้ เหมือนแบบ บางคนคิดว่าแบบ เอ้ย เป็นการแช่งตัวเองอะไรเงี้ย แต่จริงๆมีไว้มันก็ดีนะคะ อันนี้ก็จะมี อ่ะ โอเค นี่คือ iPad ของเรานะคะ ตัวนี้ ข้างหลัง จึ้งจึ้ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ คู่มือ อะไรกันไป ว่าไปนะคะ iPad Pro แล้วก็ สติกเกอร์ ขาดไม่ได้นะคะ มีอยู่ใน ว้าย แต่แล้วมีอยู่ในทุกอุปกรณ์ ของ Apple โอเค ก็ไม่มีอะไร ชุบ ก็มี สายชาร์จ อะแดปเตอร์ เนี่ย ที่เราบอกอะว่าแบบ ในติ๊กคือในกล่องมันก็จะมีแค่นี้ใช่ปะมันก็จะหมดแหละ ไม่มีอะไรมากมายไอ้คนใน TikTok ก็จะแบบว่าเอา หาอะไรมาแบบเปิดแกะกล่องเนี้ยออกมาใช่ไหม แล้วก็แบบว่าหาอะไรไปยัดแบบ AirPods นู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าเฮ้ยซื้อรุ่นนี้สิ มันแถม AirPods ด้วยนะ หลอก อะไรอย่างงี้ เนอะ โอเค จริงๆของมันก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูสิ โอเค เปิดได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าอันนี้จะไม่ชาร์จมาให้สักนิดเหลือหรือยังไง ทำไมเปิดไม่ติด เอ๊ะ ฮัลโหล ใส่เคสดีกว่า เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบ เป็น แม่เหล็ก มันจะเป็นแม่เหล็กเนาะ เราก็แค่เอาแบบว่าเอา iPad เราวางเข้าไป แค่นี้เอง มันช่างง่ายดายอะไรแบบนี้ นะคะ ไม่น่าเชื่อเลย ไปไงต่อล่ะคะทีนี้ โอเค เลือกภาษานะคะ โอเค ลองต่อ Wi-Fi เลยค่ะ ใช่ไหม ห้ามแอบดูรหัส Wi-Fi นะคะ เป็นการเช็คไปในตัวนะคะ ว่าแบบ เออ Wi-Fi มัน connect ได้จริงไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ระหว่างรอนะคะ แล้วอันนี้คือแบบเคสมันอะคือเวลาแบบเราจะตั้งมันใช่ปะก็นิดเดียวก็คือแค่ ดันตรงนี้ใช่ปะ เออ ก็มาวาง คือระดับมันก็แบบโอเค ไม่ต้องแบบขนาดแบบ Magic Keyboard ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ว้าวนะ ตอนเห็นตอนแรกมันว้าวแบบเฮ้ย iPad ลอยได้อะ คือแบบดีอะ แล้วไงอะ มันก็คือ คือถ้ามันไม่หนักอะ ก็อาจจะซื้อนะ แต่คือพอมันหนักแล้วแบบเราเป็นแบบคนเป็นเราเป็นผู้หญิงแบบตัวเล็กๆนิดเดียวอะไรเงี้ย แล้วแบบเออต้องมาแบกแบบ อะไรหนักๆเงี้ย คือเราก็แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยขนาดตอนแรกยังชั่งใจคิดอยู่เลยว่าจะซื้อแบบ สิบสองจุดเก้า หรือแบบ สิบเอ็ด นิ้วดีอะไรเงี้ย เพราะแบบ สิบสองจุดเก้า ก็ดูแบบใหญ่เนาะเทอะทะอะไรเงี้ยสำหรับแบบตัวเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอจะพอมาคิดว่าจะต้องซื้อสิบเอ็ดอะคือมันก็อาจจะแบบพอใช้ไปมันก็อาจจะแบบเล็กเล็กไปอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบเออตัดใจก็ซื้อ สิบสองจุดเก้า ไปเลยซื้อทีเดียวอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นการ setting เป็นการ setting iPad ละแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะอันนี้คืออ่ะโอเคตอนนี้คือ unbox อะเราก็ unbox ครบทุกอย่างตอนนี้ที่เราซื้อมาแล้วเนาะเราไม่เราไม่ unbox ทุกอย่างที่แบบ Apple มีนะคะคือเราจะ unbox ของที่เราซื้อมาเนาะว่ามีอะไรบ้างเออนี่อ่ะโอเคเอาอันนี้ออกมาด้วยปากกาก็จะมีสามอย่างตอนนี้ที่เราซื้อเนาะก็ลองเนาะลองอีกอย่างหนึ่งคือเอาปากกามาชาร์จโอเคไหมทรึงนะชาร์จตรงนี้ได้เลยติดกับ iPad ได้เลยมันก็เออโอเคเนาะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนละกันเนาะจริงๆตอนนี้ก็ครบแล้วกับของที่เราซื้อมาก็จะมีมี iPad ของเราแล้วก็ตัว Smart Keyboard Folio เนาะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรดีอาจจะมีแบบว่าเออมาโชว์ความเขาเรียกว่าอะไรโชว์ skill วาดรูปอันห่วยแตกของเรานะคะ <laughs> ว่ามันจะแบบว่ามันควรจะได้ไหมหกคะแนนเต็มสิบอย่างที่บอกมันอาจจะได้สองอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันกับช่องของเรานะคะมาดูมะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกัน